เหมือนจะโดนนะ เหมือนจะโดน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ ไปครับวันนี้หาเลาะยิงปลาครับนานๆมาทีนะช่วงนี้ข้าวก็ เหลืองเต็มทุ่งแล้วครับนะดูครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวครับแต่ว่า น้ำมาเยอะมากครับ <laughs> นี่ครับมาประเดิม ตัวแรกของเราครับ ข้าวก็เริ่มสุกแล้วอันนี้เห็นตัวลางๆเนาะ อันนี้เขาก็กั้นน้ำไว้ไม่ให้ลงทุ่งนาแต่ว่ามันซึมมาตลอดเนาะมันลง มันก็เลยมีน้ำไหลมีปลาช่อนมันรอกินลูกปลาซิวเนาะ เนี่ยครับ ไซส์สวยอยู่ครับนะไซส์แดดเดียวครับช่วงนี้คนต้องการเยอะมากแล้วไซส์นี้ <laughs> นี่ ไซส์ที่คนต้องการครับไซส์แดดเดียว นี่แหละ บางจุดเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับนะ แถวบ้านผมเนาะ นี่ครับบางจุดก็เหลืองบางจุดก็น้ำยังเยอะก็เขาก็ยังไม่เกี่ยวครับ หมานๆครับ ประเดิมแต้มแรกของเราริมคลอง อันนี้น้ำมันมาใหม่นะที่จริงน้ำมันลดลงเยอะแล้ว น้ำมันมาใหม่ทีนี้ก็ ท่วมเลยครับเนี่ย จมหมดเลย เราดูวันอีกวันสองวันเนาะน้ำมันจะอยู่ มันจะแห้งทันไหม ไปเราแต้มแรกมาแล้ว เราไปลุยกันต่อครับวันนี้แดดก็50-50 เนาะเมฆหนามากเลยครับนี่ หาเลาะไปยาวๆครับช่วงนี้ช่วงข้าวสุกแบบนี้เขาเปิดน้ำออกเนาะปลามันก็อยู่ตามปากท่อ ตามริมคลองก็ยังไม่ค่อยเห็นเพราะน้ำมันขุ่นครับ น้ำมันมาใหม่ที่บางจุดเขาก็ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับทีนี้น้ำมันก็ลงคลอง มันก็เลย มองยาก นิดหนึ่งครับ เขาก็ใส่เบ็ดด้วยนะครับบางจุดเนี่ย ร่องรอยก็ใส่เบ็ด ช่วงนี้ถ้าใส่เบ็ดตามริมคลองเนี่ยกินดีมากนะครับ ไปเราลุยกันต่อครับ ไปเรื่อย โดน เต็มเลยครับโอ้ไม่รู้จะเลือกตัวไหน โอ้ หลุด ตัวนี้มันก็ใหญ่ แต่ก็ไซส์สวยครับ มาแต้มที่สองครับนะ นี่ครับ ไซส์แดดเดียวอีกเลย เกือบ10ครับตรงนี้เต็มเลย <laughs> เยอะมาก เลือกไม่ถูกครับมาเยอะเกิน เดี๋ยวเฝ้ากันต่อครับ จะมาอีกไหม ต้องหาจุดละแต้มครับนะพอดีปลามันขี้ระแวงเนาะ เพราะคนหากินเยอะครับใส่เบ็ดตกปลาบ้างยิงปลาบ้างเนาะ ปลามก็อาจจะระแวงครับ ใส่จุดละแต้มละแต้มก็เอาครับ เดี๋ยวเราเลาะไปยาวๆนั่นแหละ ตรงไหนไปไม่ได้เราก็กลับครับ มา เจอแต่ไซส์นี้ครับเยอะมากเลยนะนะ ไซส์แดดเดียวของแท้ครับ นี่ อย่างเยอะเลยครับดู ไซส์นี้แหละคนต้องการครับไปลุยกันต่อครับ เต็มเลย ไปกันต่อครับ เต็มเลย เนี่ย แต่มันตัวไม่ใหญ่ อุ้ยหลุด โอ้เต็มเลยครับแต่มันตัวไม่ใหญ่นะ โอ้เนี่ยไซส์เนี่ย โอ้ มาเต็มที่สอง ไม่เป็นไร เล็กก็เก็บครับ ช่วงนี้มันเยอะครับปลา ข้าวมันสุกเนี่ยเขาก็ปล่อยน้ำออกไปเรื่อยๆเนาะปลามันก็ กำลังจะขึ้นเข้าคลองครับ เก็บหมดครับ ไซส์นี้แหละ กำลังอร่อยครับ มีแต่คนอยากได้ทำแดดเดียวครับไซส์นี้ครับก็เลยต้องเอาเนาะยิงเอาเลย ไป มันๆครับ ไปย้ายเป็นจุดครับ เป็นจุดเป็นจุดครับข้าวก็ล้มเยอะเลยครับเนี่ยครับ เต็มเลยยังเต็มอยู่ เราเลาะไปเรื่อยๆครับ ให้มันหายระแวงค่อยเข้ามาใหม่ ในคลองก็ยังไม่เห็นตัวใหญ่นะ เจอแต่ไซส์เล็กๆ โอ้แอบขึ้นอย่างไกลเลย โดนด้วยโดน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  โดนโดนโอ้ยพันต้นข้าวอีก พันต้นข้าวแล้ว โอ้ย เฝ้าตรงนี้นู่นไปแอบขึ้นอยู่นู่นครับ ถ้าดึงขาดแน่นอนครับ อย่างเงี้ยดึงขาดแน่นอนถ้าไม่ลงขาดแน่นอนครับ ไม่อยากขาด น้ำมันไม่ลึกเนาะต้องลง โอ้ย ใสสวยอยู่นะ เฝ้าตรงนี้ครับตรงน้ำไหลนู่นไปแอบขึ้นอยู่นู่น เนี่ยนี่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ยโอ้ ขนาดน้ำไม่ลึกนะครับเท่าหัวเข่า โอ้ย เท่าหัวเข่าเลยครับ ค่อยเดินเดี๋ยวเหยียบเข้าเขา อ๋อใสสวยด้วยนะ โอ้ใสสวยมาแล้วครับวันนี้ นึกว่าไม่โดนครับ มา โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้เลยครับ ดีที่น้ำมันลดนะครับปกติน้ำจะท่วมตรงนี้เลยนะ เนี่ย ท่วมเท่าแก้วM100นี่เลยครับ โอ้ใสสวยครับ หนึ่งแต้ม งามๆมาแล้วครับ ไปลุยกันต่อครับ ใสสวย วันนี้เงียบลมมากครับ เหมาะเลยครับวันนี้ ไปดูว่าจะหมานกี่แต้มนะวันนี้ออกมาสายด้วยนะครับวันนี้ ประมาณเกือบเที่ยงแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้หรือเปล่านะฝั่งนี้ โอ้โหตัวใหญ่ ไม่ทันครับ เสียดายเลย ข้ามมาอีกฝั่งเจอเลยครับตัวใหญ่ แต่ไม่ได้ยิงเสียดาย โดนด้วย เห็นแค่เงาเงา โดนด้วย โดนด้วย ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ <laughs> เห็นแค่เงาเงาใต้น้ำ ขี่เลยไปแล้วนะเมื่อกี้นะ หางตามมองไปเห็น โอ้ใสสวยครับ ใสสวยอยู่ โอ้ยลูกดอกอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหลูกดอกติด โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่ถ้ายิงริมคลองนี่แหละครับป่าหญ้ามันเยอะ แต่ก็ได้ไซส์สวยนะ อ้วนๆครับ เห็นแค่เงาๆ <laughs> โดนเฉย ไป มันหมานเรื่อยๆครับ แดดก็ดีมากแล้ววันนี้นะ อย่างร้อนเลยครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เมื่อกี้ข้ามมาจากฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้ก็พอเห็นตัวอยู่ครับ พอเห็นตัวอยู่นะ ไม่ทันอีกแล้ว โอ้ฝั่งนี้มีแต่ไซส์สวยๆครับแต่ว่ามันยิงไม่ทันนะ จอดปุ๊บไปปั๊บเลย โอ้ เสียดายเลยนะครับ ดังปุ๊กเลย ขี่มาอย่างไกลครับ เพิ่งได้ยิง <laughs> โอ้โห ฝั่งนู้นจะเยอะกว่านะแต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นตัว แต่ถ้ามีมันมีแต่ตัวสวยๆนะ ดังเปาะเลยครับน็อกเลยครับตัวนี้ มา เนี่ยมีแต่ไซส์สวยๆครับ แต่ถ้าอยู่ฝั่งนู้นมันจะตัวเล็กเยอะครับเพราะมันอยู่ฝั่งทุ่งนาเนาะท่อ ปากท่อมันเยอะแถวนี้ไม่ค่อยมีปากท่อครับ ไซส์สวยครับ มันมานะ ไซส์สวยๆเลยอ้วนๆด้วยครับช่วงนี้ปลานะ เก็บครับช่วงนี้โอ้วันนี้แดดดีมาก โอ้ยเสียดาย ต่ำไปนิดครับเมื่อกี้ ตัวใหญ่เลย มันอยู่ในที่มืดด้วยเนาะมันมองยากครับ เห็นแค่ครีบมันสะบัดก็เลยลองยิงดู กดลงต่ำไป ดู สิมา ใสสวยด้วยครับ ใสสวยด้วยนะ จะขาดแล้วด้วย ตรงนี้แอบขึ้นประจำครับตรงนี้ อุ้ยดีที่ดึงขึ้นมาง่ายครับ นี่ สวยๆมานะ อ้วนๆตรงนี้ขึ้นประจำนะตรงนี้มาทีไรได้ตัวทุกทีครับ ถ้าไม่ขาดก็หลุดนะบางที อุ้ย เหมือนโดนเลยนะ โดนครับโดนตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย อุ้ยหลุดยัง อุ้ยยัง โอ้ย หลุดหรือยังเนี่ย โอ้ยยังครับ ดีที่มันหลุดจากหญ้านะ ใสสวยครับ เห็นอยู่ มันอยู่ใต้น้ำนะ อู้เกือบขาด ใส 3-4 ขีด เกือบครึ่งโลครับ อ้วนๆเลยครับช่วงนี้นะปลากำลังอ้วนๆครับ ไป มันมานครับ แดดร้อนดีด้วยนะวันนี้ มาแล้วชน เหมือนโดนด้วยนะ กำลังขึ้นยางครับนะ กำลังขึ้นยางขึ้นมาอีกตัวครับ เรียบร้อยสิอย่างนี้ มา ขึ้นติดๆกันเลยอ่ะ ใสสวยด้วย โอ้โหเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นิดหนึ่งครับ กำลังจะขึ้นยางครับหันไป เห็นตัวพอดีเลย มา หมานครับวันนี้ ใสสวยครับ ใสสวยอีกแล้วครับนะนี่อ้วนๆเลย โอ้โห แต้มที่สองของจุดนี้นะ ใสสวยๆเลยครับรอบบ่ายมานะ โอเคเลยครับ วันนี้พลาดน้อยมากครับวันนี้ ลุยกันต่อครับ ไหนจะมาอีกไหม มาอีกหรือเปล่า น่าจะไม่มาแล้วครับสองแต้มติดเลยนะ แถวนี้ผักตบ ขึ้นเต็มครับ ปิดน้ำหมดเลยนะ โอ้ ไม่มีอะไรมองไม่เห็นเลยทีนี้ ปิดหมดเกลี้ยงเลยครับ เหมือนโดนนะ โดนสิ โดนครับโดน โดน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  นอนอย่างสบาย แดดส่องพอดีครับ มามันมา อีกหนึ่งแต้มครับใสสวย ใสสวยครับใสสวย โอเคโอ้ยขึ้นฝั่งแล้ว มันมาครับนะ <laughs> นี่ครับ ปิดรถก่อน วันนี้แดดดีครับ ยิงปลามันครับวันนี้ ไม่ค่อยพลาดเลยครับวันนี้นะ พลาดน้อยมากเลยครับ มันมาครับวันนี้ สวยๆครับแดดเดียวคนกำลังต้องการแบบนี้แหละ ไปครับ เลาะกันต่อครับ จุดละแต้มจุดละแต้ม วันนี้ออกมาสายด้วยนะครับวันนี้ ถ้าออกมาประมาณ 8-9 โมงน่าจะได้ยิงเยอะกว่านี้อยู่ แต่เสียดายผักตบมันบังหมดเลย <laughs> มองยากตรงนี้ โดนสิ อยู่ใต้น้ำครับเห็นมันอยู่ริมปากท่อนี่นะ ทีนี้มันลงไปก่อนครับ โอ้โหวันนี้อย่างหมานเลยครับ <laughs> ใต้น้ำก็โดนนะโอ้ใสสวยด้วย ใสสวยด้วยครับ มา โอ้โห ใต้น้ำประมาณ20 เซนมั้งเมื่อกี้20 กว่าเซนได้นะนี่ครับ โอ้โหใสสวยด้วยอ้วนๆเลยครับ <laughs> มันหมานครับ โอ้โหวันนี้ นานๆออกหมายหมานเลยครับ อย่างหมานเลยนะ ใส่อ้วนๆเลยครับปลาช่วงนี้กำลังมันครับ ไปครับนะวันนี้ก็ ตัวเดียว ตัวเมื่อกี้แหละยิงตรงนี้ตัวสุดท้าย พอดีครับตอนนี้ก็บ่ายมากแล้วจะบ่าย 3แล้ว ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผลงานของเรานะ มาสรุปผลงานครับโอ้วันนี้ไม่ค่อยพลาดเลยนะวันนี้ ยิงหมานครับเรียนดูครับ เนี่ย ประมาณ กี่ตัวไม่เคยนับ <laughs> มานับไปพร้อมกันครับ 2 4 6 8 10 12 แต้มครับนะ วันนี้ไม่ขาดแต่ว่ายิงพลาดน้อยครับยิงพลาดก็ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละ ก็วันนี้ได้12 แต้มออกมาก็ประมาณ จะเที่ยงแล้วครับประมาณ 11 โมงกว่าๆแล้วตอนนี้ก็บ่าย 2กว่า 11 12 บ่ายโมงบ่าย 2 2-3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ 2-3 ชั่วโมงก็ได้ 12 แต้มก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ข้าวก็เริ่มสุกแล้วนะครับก็เข้าสู่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนาะอาจจะมีงานเกี่ยวข้าวรับจ้างเกี่ยวข้าวบ้างครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกหมายนะช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรก็จะพยายามหาคลิปให้นานาได้รับชมเนาะแต่วันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็อาจจะจบคลิปเลยแต่ว่าแดด ฟ้ายังเปิดดีอยู่นะครับ ยังมีเวลาเยอะครับแต่ว่าได้พอกินแล้วละไม่เอาเยอะครับวันนี้ก็ยิงพลาดน้อยด้วยหมานเลย <laughs> อย่างหมานแล้วใส่สวยด้วยเนาะ นี่ครับ <laughs> อย่างเยอะเลยครับ ก็ถือว่าโอเคครับ กับผลงานเอา mini roller เดียว ชัก50มานะ ปลากำลังลอยดีแล้วเพราะฟ้ามันเปิดกำลังเปิดดีเนาะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ฝนตก <laughs> ฟ้าครึ้มน้ำมันขึ้นใหม่ด้วยนะครับนี่แต่ก่อนน้ำมันแห้งลงเยอะแล้ว ก็เข้าหน้าเกี่ยวข้าวเขาต่างคนต่างเปิดเนาะน้ำก็เพิ่มขึ้นเหมือนเดิม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าว่าผมจะมาหรือเปล่าวันนี้ได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ